ดีค่ะ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะคะว่าเราได้ทำใบผ่านรายการตั้งต้นตัวนี้นะคะ ซ้ำนะคะทำใบผ่านรายการตั้งต้นซ้ำ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ดูว่าใบผ่านนั้นเป็นใบผ่านประเภทไหน ตัวนี้เป็นใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะ เราก็นะคะ ไปที่ เข้าระบบนะคะ แล้วก็ไปที่ ระบบบัญชีนะคะ มาการปรับปรุงบัญชี การปรับปรุงระหว่างปีนะคะ แล้วก็เลือกประเภทใบผ่านการบันทึกรายการบัญชีทั่วไปนะคะ กดเพิ่มรายการนะคะ ก็จะเป็นปรากฏตัวนี้ เราก็จะทำการกลับรายการตัวนี้นะคะ วิธีการยกเลิกนะคะ ไม่ว่ากรณีไหนถ้าผิดนะคะ ฝั่งเดบิตเป็นเครดิตนะคะ ฝั่งเครดิตเป็นเดบิตนะคะ เขาเรียกว่า กลับรายการทางบัญชีนะคะ ก็คือจะยกเลิกใบผ่านใบนี้ออกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ระบบนะคะ แล้วก็ไปทำการสร้างใบผ่านขึ้นมานะคะ โดยเอาเครดิตไปไว้เดบิต เดบิตไปไว้เครดิต เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บันทึกรายการปรับปรุงใบผ่านรายการใส่คำอธิบายรายการให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกบัญชีแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะไปที่อนุมัติใบผ่านนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหานะคะ แล้วก็ทำการอนุมัติให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อนุมัติใบผ่านนะคะ ข้อมูลมันก็จะ ไม่ลิงก์ไปแยกประเภท ไม่ลิงก์ไปออกรายงานสถานะนะคะเอ่อไม่ลิงก์ไปออกงบทดลองนะคะ ก็อย่าลืมอนุมัติใบผ่านด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงบัญชีนะคะ กรณีต้องการยกเลิกใบผ่านรายการที่ทำแล้วและอนุมัติแล้วนะคะ